สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้ก็ มาจัด เมนูริมทงคือเก่าครับมื้อนี้ได้ปลาไหลมานะครับพี่น้องปลาไหลเฮาไปใส่เบ็ดนั่นแหละก็เดี๋ยวมื้อนี้สิอ้อมปลาไหลสู่พี่น้องกิน กับบรรยากาศสิครึมๆนะครับมื้อนี้สิครึมๆจังหน่อย ก็ได้ปลาไหลมาสองตัวพอดีแหละสิอ้อมใส่ผัก เพราะว่า ผักหลังบ้านเฮามันมีหลายนะครับพี่น้องก็เอาผัก นำสวนครัวนี่แหละเป็นผักออมใส่กันหาอยู่หากินแบบง่ายๆครับพี่น้องประหยัดกับข้าวไปอีกมื้อนึงครับผมมาเบิ่งวัตถุดิบกันครับ ปลาไหลกับเครื่อง เดี๋ยวสิขั่วก่อนครับ แล้วก็มี เขือ นี่ครับผักต่างๆมีผักหยังก็เอามา ใส่นำกันเบิดแล้วครับพี่น้องจังหอม <laughs> ไฟเขาได้ที่แล้ว ขั่วให้หอมก่อนครับ หอมแบบเกือบสุกพุ่นละครับพี่น้อง สูตรเด็ดอีกแล้ว สูตรหอมขับทุ่ง ท่านได้ใส่น้ำนะครับพี่น้อง ขัวแบบ อบไปซะก่อนให้มันหอมซะก่อนครับ โอ้ยหอมสุดยอด ขั้นตอนเติมน้ำครับ เอาละ ปิดฝาครับบัดนี้ เดี๋ยวรอเดือดครับ โอ้ยพี่น้องสุดยอดเลย หอมวิธีระบาดเลย เขียนดีเป็นดีปรุงครับมัน อื้อหือแซ่บพี่น้อง นี่ครับผมลงตัวสุดๆ โอ้โห ความปลาไหลแซ่บๆครับ ลงโต เว้ย นี่แหละครับพี่น้อง ออมเอียนหรือว่าออมปลาไหล ใส่อีขาวลงไปน้ำมัน เขาก็ตาไทยเก่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับโอ้ยออมปลาไหล
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยง <laughs> จะเห็นหยังล่ะกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกินน้ำมือล่ะเฮ็ดหัวเฮ็ด
ชั่วสิได้กินพอดีข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงพร้อมกัน
เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนน้ำมือนี่ล่ะ ปลูกกุ้งไม้กุ้งไร แซ่บได้พี่น้องเห็นไหม ออมเอียนมาเข้าว่าเอียน
ออมเอียนออมปลาไหล สักกึบก่อนพี่น้องพอกึบไปแล้ว อ่า
มาหูแต่ลูกน้อง อยู่ดีดีดีหลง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  นั่นคือหลงคือ เด็กกินลง ใจเย็น ไม่ได้ปลามัน
อันนี้ปลาดุกตัวหนึ่งพอ ไงมันสั่งมันหอน
อืม อืมมันเป็นระเบียบดีแต่ฮะ
บอกกัน
พ่นไปแล้วตัวพี่น้องเอ้ยบ่ได้ฉีดยายากปลอดสารพิษ ผมว่าเขาสวนอยู่ แห้งมากเลย
หมดไฟกันพี่น้อง <laughs> เข่าตาเพิ่น มักตัวนี่ตาไทยปลูกเองนะพี่น้องหน่วยคาเขียน
โอ้ยมาหูสินะโอ้ก็หูเดี๋ยวล่ะ จักควบอยู่ ปลูกเองเลยพี่น้องพักหน้างาปลูกกินเองหมด
ยังไม่ได้ซื้อพี่น้อง
มีแต่พริก ปลูกอะไรนะ
พี่นี่พี่ปลูกยากมันมาพอ
อืมปลูกเนาะ เขาว่าจังบ่ขึ้นราคาคือค่า หมูแท้ <laughs> เขาเนี่ยแขกที่กิโลละแปดสิบบาทเขาว่าเขาค่ะ
กินแทนหมู
อืม ไม่ได้สน
แซ่บพี่น้อง
ไม่ได้สนเหรอ
อืมให้อื่นมาอีกขาบพ่อเขา
เออ
ตามกับบ่ฟังว่านจิกัดเขาปลอมโอ๊ยบ้า
เขามองเก้าพี่น้องเอ้ย ยังมีบรรยากาศ เอาบนที่ทะเลก็เอาสาเป็น ทะเล
มันเขาแซ่บคาบนี่แหละ
หลายคักป่า เอามาปล่อย
พี่หนาคือสิใหญ่เนาะ อืมปลาดุกของวานกลับคืน
ใหญ่เลย ทั้งเอาเนียนมันไปสอมรถ ทั้งเราก็หลายบ่อยู่แต่ว่าเราเฮ็ดบ่เกี่ยงแล้วมันคันแท้นำหยัง มันหกกันบ่เป็นตะเบิง
หกเรื่องงูมากินดู
มีเบิดกูอย่างมึงไม่อะไรเนาะ เขาคงเอาหน่อยนะ กล้วยอ้อยซอยปีบักละมุดละมิด
โอ้กิน
ที่ยา
กินหนักเลยกิน
ระหว่างเขา มันซ่อนมาแล้ว เราไปอยู่หน้าเห็นไหนมันก็ดีเนี่ย
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ
ว่าจะปลุกอยู่ลืมลูกว่าของเราเนาะ
ตื่นไปนอนตัว เหงาเลยบัด มันเป็นตัว คันลุกเลยใครอยู่ครับ คือจังท่านเนี่ยแจ้ง
พอลูกมาเพราะว่าก็ไม่ เขาจะยังไงอ่ะ มันซุ่ม ออมเย็นพี่น้องแซ่บเป็นแซ่บเด้อ
เอียนธรรมชาติ บ่คืออิหยังบ่คือปลาไหลเลี้ยงบ่คือเอียนเลี้ยงนะพี่น้อง
มันคือเย็นเนี่ยวันหลิงนะยี่กรุงแถวเยาวราชเจริญกรุงเด้พี่น้อง
สุดปลากับปลาไหลเขาวะ ขัวขัวยังมะ ขัวให้สุกกันยังมะออม
มันหูเนี่ยผมก็หู รักพวง
มักสิ่งโดดใส่มื้อเช้าห้องตาย <laughs> เลยกัดอยู่
อืม
คือมาสู่สิ่งนะพ่อ คือว่าย่อมมันนะ
บางนี่มัน บางนี่มันมันเป็นตะสั่ง คนมาแปลกๆมันบางนี่สิกัด
มันลอยลอยไปสวบกับบ่ได้ลง
อืม เขาจักคนมาดูบ่มาเลยบ่มันว่ามันสิบ่เนี่ย
นี่พี่น้องผักซี่นี่ก็ปลูกเอง
โอ้พี่น้องเห็นนี่กำลังเกิดกำลังงาม
อืมดอกไม้ ไม่บ่พอ
แม่แม่ จำเลยนะ
ดอกสีหยัง
เขาชี้บังหอมกัน บะม่วงม่วน บะม่วงมันก็ เนื้อใหญ่จังติดหลาย ติดหลายคักหน้ากล้อง
ต้นไหนวะ
ต้นสุดท้าย
โอ้บักไอ้แดงจักรพรรดิ
อืม
มันบ่งามต้นคูนหรอต้นคูนมันตายเหมือน เห็นบ่
ตายบ่เนาะ
ตาย ตายของตัดออก ใบบ่มีนะ ว่ามันตายนะ
ตายก็ยัง
อืม ปกติมันสิงามกันคือ เดี๋ยวไปคงมันตายเลย มันแบบ มื้อนี้
คำว่าตายก็ออกดอกแล้ว
อืม
เยอะเหรอ
น้ำใส่ก่อนเอาสด
ไอ้มันต้องกินเหล้าน้อยๆมันแสบเลยจริงเหรอ หมูเขากินได้หลายมัน มันมันกินข้าวเราไว้เขาไว้มันกินแต่ข้าวเรา
มันกินหลายโพด กินน้ำสมุนไพรลงไปพี่น้อง คนละโบก เขาแซ่บบัดเนี่ย เขาเอ่ยกินหน่อยก็เป็นยากินหลายก็เป็นโทษ
ตอนนี้ตุนมันยังหมูลงเลย
มันก็สิว่าไปหม้องอื่นบ่มีบ่มีผู้เบิ่งนะพ่อ
อืม
บ่ได้เพิ่ง เฮาตีมันก็มันก็กลับมาพ่อ
บ่บ่บ่
บ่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 ได้ว่าแบบมันก็สิว่ามันผิดนะ
อืม
สังเกตเบิ่งอะ มันก็สิหมูบลงก็สิยอมนะว่าว่าผิด
อืม
คือกัดหมาหน่อยนะ
บ่ได้นี่
อืม
มันเจ้าไก่เลย มันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันมันหยันมาหน่อยสูง
มื้อเช้า มากิ้ง เต้นใส่น้อยๆสองสามตัว สิสิซ้ำ <laughs> เตรียมซ้ำอย่างเดียว เนี่ย อืม
เขาสิมัน เด็ดเอามันก็แตกมันนี่รุ่นใหม่กำลังขึ้น
อืม เฮ้ยเออหยอด ตาบ่ดีบ่ล่ะคือเฮาไปทั่วเด้อเทื่อ คันบ่เอิ้นก็เฮาเว้ยบ่ได้ยินเสียงก็เฮา
นั่งลงนั่ง นั่งนั่ง
พยายามเบ็ดนำเนี่ยครับ
นั่งนั่ง ไม่ยอมเสีย
ต้องใส่
อืม
นำไป เห็นปูปลาหามาเอ้า
ไก่มันนึกออกไป
ดีครับจริงเนี่ย
นั่งนั่งอืม
เดี๋ยวสั่งแป้งอันนี้มาอยู่แป้งท่าขี้เหียนท่ามัด ท่าเบิดสุดตัว
มันอันตัว มันเกิดจากควบมือ
เห็น แอน ปูปลามาโอ้สิ่งตัว ก็เลยมาโอ้
เป็นเจ้าของเนาะ
แล้วไปเป็น ไปนอนแบบที่นี่เมื่อย นอนเป่า
โอ้ยบักจอยซ่าอิ่มได้บ้านี่
แสบอะไรพี่น้อง
เอาล่ะพี่น้องเอ้ย
พ่อว่ายิ้มแล้วบ้า
หิวแน่อยู่มื้อนี่ยังยังปูปีอยู่
พ่อว่าจะโมงสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงพอดี
เดี๋ยวอยู่
กินข้าวสิบเอ็ดโมงพอดีพี่น้องข้าวเช้าข้าวเที่ยงปนอยู่นำกันนี่แหละ ทีนี้มื้อเช้าเขากินโอวัลตินกินอาหารเสริมไปเนี่ย
อืมอืม
เพราะว่า
บ่ได้กินแล้วบ่ยังได้กินมาแล้ว
เออเพราะว่า ตอนเช้าๆเนี่ย
อาหารเสริมกับกาแฟ
อืม กาแฟเนี่ยขนมเนี่ยโปรตีนเนี่ย เพราะว่ากินอะแบบอาหารเสริม เขาเรียกอาหารเสริมผู้เฒ่าเนาะ ก็สิเฮ็ดให้เขาแบบว่าซ้ำๆกินข้าวนั่นแหละ กินอีกที่ก็สวยเลย
เอาคำสุดท้ายพี่น้องผักซี่พุ่นน่ะ อืมปลูกเองบ่มี
ซี่กับปลูกเอง
มีสารพิษบักทั่วก็ปลูกเอง มีแม่บ้านก็ปลูกเองก็กินได้คือเก่าล่ะ
แสบพี่น้องเลย หิวหิวหิวใส่ ใส่ขาวไป
หลง
นั่งนั่งรับตาได้เลยนี่ นี่ว่าล่ะลง
กินข้าวแล้วบาดเลย
ก็ รับตาบ่ เขาท่านเด็กกัดห้องว่าสั่นโอ้ยเขาเต้นได้สิ <laughs> ว่ามันถึงน้ำร้อนลวก
ยอมแล้วนะ
อืม
แต่ก็สิ่งมันสู่อยู่ ก็บอกกันบิ๊กบิ๊กสู่ดิ
เจ้าบิ๊ก ก็มันจะสู่บักนั่นมักร้อยกัดมัน <laughs> นอนดูกับร้อยกัดเป็นตะสั่ง
มันก็บอกมันมันสู่ เมื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยดีถึงมัน
โอ้ยนอนหาเวลาเออนอนหานอนหาเดี๋ยวยังกินเดี๋ยวกินอยู่ดอก
อีน่ะพี่น้องเอ้ยบ่า
อ่ะพี่น้อง <coughs> สิลาไปละครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ จังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกัดจังทารุ่นทาเบิ้งครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ